บทที่ เจ็ดพันเจ็ด พวกเขาล้วนเป็นคนรู้จักเก่าของตะวันนา แต่พวกเขาไม่เคยเห็นด้านเย็นชาของเธอเช่นนี้มาก่อน ในขณะนี้ตะวันนาไม่สนใจท่าทางวิตกกังวลของคนเหล่านี้เลย เธอเพียงแต่จดจ่อกับการทานอาหารด้วยใบหน้าไร้อารมณ์เท่านั้น คนอื่นๆกังวลมากจึงต่างมองไปที่สตีฟ พวกเขาเดินทางไกลมายังประเทศจีนก็เพื่อสตีฟ หรืออาจกล่าวได้ว่าพวกเขาถูกบังคับให้มาเพราะแรงกดดันของสตีฟ เดิมคิดว่าสตีฟกำลังสนับสนุนตะวันนา แต่เมื่อดูจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว ดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้น คนหลายคนก้มหัวลงและกระซิบกันจากนั้นคนหนึ่งมองไปที่สตีฟแล้วถามด้วยความกังวล ท่านรอชายคุณช่วยบอกเราคร่าวๆได้ไหมครับ ว่าคุณตั้งใจจะเชิญพวกเรามาจีนนี้เพื่ออะไร สตีฟพูดอย่างเย็นชา คุณไม่ได้ยินสิ่งที่คุณสวีทพูดเมื่อกี้เหรอ กินข้าวก่อนเถอะแล้วจะมีคนมาคุยกับคุณทีหลัง ทุกคนก็ยิ่งเกิดความตื่นตระหนกเพิ่มมากขึ้น ใครจะกินลงถ้าไม่มีคำอธิบายชัดเจน ท้ายที่สุดแล้วทุกคนต่างก็ต้องการฆ่าตะวันนาโดยเฉพาะแมตต์ ฟิงเคิลสไตน์และถึงขั้นทุ่มเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ไปอย่างลับๆตอนนี้ตะวันนากำลังนั่งร่วมโต๊ะกับพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นกังวลว่าเธอจะแก้แค้นพวกตนหรือเปล่า คนจำนวนสิบกว่าคนหยิบตะเกียบขึ้นมา ลังเลอยู่นานจากนั้นจึงวางลงทำซ้ำเช่นนี้อีกหลายครั้ง ขณะที่พวกเขากำลังวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น ประตูห้องก็ถูกผลักเปิดออกเป็นหงห้าที่ผลักประตูเปิดออกและเขาก็รีบถอยไปข้างๆทันที และกล่าวอย่างเคารพ เชิญท่านอาจารย์เย่เข้ามาครับ เย่เฉินเดินเข้ามาภายใต้สายตาของทุกคน แขกสิบกว่าคนที่บินมาจากสหรัฐอเมริกาต่างมองดูเย่เฉินด้วยความสงสัยว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นใคร และเขายังเป็นคนสุดท้ายที่ปรากฏตัวในงานเลี้ยงอาหารค่ำของสตีฟ รอดชัยอีกด้วย อันที่จริงเย่เฉินไม่อยากเป็นคนสุดท้าย แต่เขาต้องทำสิ่งที่สำคัญก่อนนั่นก็คือส่งภรรยาของเขากลับบ้านก่อนที่เขาจะมาที่นี่ได้ ทันทีที่เย่เฉินเข้ามาในห้องสตีฟก็ยืนขึ้นทันทีและกล่าวอย่างเคารพ คุณเย่คุณมาแล้วเชิญนั่งข้างๆฉัน ตะวันนาซึ่งเพิ่งพูดเพียงประโยคเดียวและเริ่มรับประทานอาหาร วางตะเกียบลงยืนขึ้นพร้อมกับกล่าวอย่างเคารพว่า คุณเย่ แมตต์ฟิงเคิลสไตน์ก็ลุกขึ้นอย่างรีบร้อนเหมือนปัก เขาไม่กล้าทักทายเย่เฉิน แต่เพียงโค้งคำนับอย่างนอบน้อมเท่านั้น แม้ว่าคนอื่นๆจะไม่เข้าใจภูมิหลังของเย่เฉิน แต่พวกเขาก็เดาได้จากสีหน้าของคนเหล่านั้นว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาอาจเป็นคนที่คอยสนับสนุนตะวันนาอย่างลับๆ ทุกคนจึงรีบยืนนิ่งโดยไม่พูดอะไรสักคำ เย่เฉินเดินไปที่เก้าอี้ว่างระหว่างสตีฟกับตะวันนาแล้วนั่งลง เขามองไปรอบๆแล้ว พูดว่า ขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาที่ประเทศจีน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จของตะวันนา และสนับสนุนเพื่อนของผม มิสเตอร์หง ทุกคนตกตะลึงไปชั่วขณะมิสเตอร์หงเป็นใครกัน พวกเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย เย่เฉินยืดตัวเอนหลังบนเก้าอี้และพูดอย่างไม่ใส่ใจ ผมคิดว่าพวกคุณบางคนดูคุ้นเคย พวกคุณทุกคนน่าจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกา ผมก็อยากรู้จริงๆ พวกคุณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไม่ได้หรือไง ทำไมเราต้องใช้วิธีที่น่ารังเกียจและผิดเพี้ยนเช่นนี้ด้วย เย่เฉินถามตรงๆ จนไม่มีใครกล้าตอบสิ่งที่พวกเขาทำบนเกาะนั้นน่ารังเกียจมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงฆ่าคนที่เกี่ยวข้องกับเกาะทีละคนเพื่อปกปิดอาชญากรรมของพวกเขา ก่อนหน้านี้มีตัวละครที่คล้ายกับแมตต์ ฟิงเคิลสไตน์ซึ่งเป็นคนประเภทที่ซื้อเกาะและจัดงานปาร์ตี้ให้กับทุกคน เขาถูกคนพวกนี้ฆ่าตายในคุกเมื่อไม่นานนี้ ตามแผนของพวกเขาครั้งนี้ พวกเขาจะบังคับให้แมตต์ ฟิงเคิลสไตน์ฆ่าตะวันนาก่อน จากนั้นจึงหาโอกาสฆ่าแมตต์ ฟิงเคิลสไตน์ด้วยเช่นกัน หากเบาะแสนี้ถูกตัดออกไปพวกเขาก็สบายใจได้ แต่ไม่มีใครจะจินตนาการได้ว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเช่นในปัจจุบัน เมื่อเห็นว่าพวกเขาเงียบไปเย่เฉินจึงพูดว่าพวกคุณทุกคนไม่อยากพูดอะไรใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรผมจะพูดเอง หลังจากนั้นเย่เฉินก็พูดเสียงดังขึ้นเล็กน้อย ก่อนอื่นเลย คุณต้องการลอบสังหารตะวันนา คุณมีความตั้งใจที่จะฆ่าใครสักคน ดังนั้นอย่างน้อย คุณก็ต้องรับผิดชอบ ผมสามารถทำข้อตกลงกับคุณได้ในนามของตะวันนาจากนี้ ไปตะวันนาไม่สามารถบอกใครเกี่ยวกับเรื่องพวกคุณได้อีก แต่คุณต้องหยุดอะไรก็ตามที่ทำให้ตะวันนาเจ็บปวด และคุณต้องขอโทษเธอสำหรับสิ่งที่คุณทำไปก่อนหน้านี้ และต้องชดใช้ค่าเสียหายทางศีลธรรมด้วย หนึ่งในนั้นรู้สึกดีใจและพูดอย่างรวดเร็วว่า ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ตราบใดที่มิสสวีทไม่บอกความลับของเราให้คนอื่นรู้ เราก็จะไม่ทำให้คุณสวีทขุ่นเคืองอีก สำหรับการสูญเสียทางจิตใจที่คุณเพิ่งพูดถึง เรายอมทนได้ ถึงแม้พวกเขาจะไม่รู้ภูมิหลังเย่เฉินว่ามาจากไหน แต่พวกเขาก็รู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา คนเหล่านี้รู้ดีว่าสตีฟ รอธไชลด์เคารพเขามาก หากพวกตนทำให้เขาโกรธจริงๆ สตีฟ รอธไชลด์จะเป็นคนแรกที่ไม่เห็นด้วย และพวกเขาอาจเดือดร้อนได้ ในสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาไม่กล้าที่จะโต้แย้งคำพูดของเย่เฉินอย่างแน่นอน เมื่อบุคคลนี้แสดงความคิดเห็นและคนอื่นๆ ก็ต้องปฏิบัติตามได้เท่านั้น บทที่ เจ็ดพันแปด ในเวลานี้ทุกคนต่างก็เต็มใจที่จะจ่ายเงินเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติ ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาแม้แต่แมตต์ฟิงเคิลสไตน์ผู้เป็นแมงดา ก็เหมือนกันเหตุผลที่เขายอมจ่ายเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เพื่อฆ่าตะวันนา ก็เพียงเพราะต้องการรักษาความลับให้คนเหล่านี้เพื่อให้พวกเขาได้รู้สึกสบายใจ เย่เฉินจึงกล่าวว่า เอาล่ะ ผมจะไม่ขออะไรมากมาย พวกคุณแต่ละคนควรจ่ายเงินชดเชย ค่าทำขวัญ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนแมตต์ฟิงเคิลสไตน์คุณจ้างนักฆ่ามาฆ่าใครสักคนคุณที่เริ่มต้นทั้งหมดนี้คุณแค่ จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยเดิมที คุณวางแผนจะใช้เงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เพื่อแก้ปัญหานี้ ตอนนี้ปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว แต่คุณยังคงต้องเอาเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ออกมาอยู่ดี ซึ่งหมายความว่าคุณไม่ได้เสียเงิน แม้แต่แดงเดียว และเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำผมจะไม่รบกวนคุณอีก คนอื่นๆไม่คัดค้านราคาที่ขอไว้ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับพวกเขา หนึ่งร้อย ล้านนี้ สามารถคลี่คลายภัยคุกคามของตะวันนาได้ และพวกเขาจะไม่ต้องรับผิดชอบต่อเย่เฉินและสตีฟ ทุกคนตกลงทันที เพราะกลัวว่าเย่เฉินจะกลับคำพูดของเขาไป แมตต์ฟิงเคิลสไตน์รู้สึกหดหู่เล็กน้อย คนอื่นจ่ายเงินเพียง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เขากลับต้องจ่าย หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก แม้ว่าเขาจะรู้สึกเจ็บปวด แต่เขาก็กลายเป็นลูกน้องของสตีฟไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะขัดขืนเย่เฉิน ดังนั้นเขาจึงพูดทันทีว่า อย่ากังวลเลย คุณเย่ฉันสามารถถอนเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ ตะวันนาตกใจเล็กน้อยในเวลานี้ เธอไม่คาดคิดว่าเย่เฉินจะขอเงินมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์จากคนเหล่านี้ทันทีที่เขาเปิดปากพูด ยิ่งไปกว่านั้น หากเงินจำนวนนี้ถูกมอบให้กับเธอ เธอก็ไม่กล้าที่จะรับมัน ดังนั้นเธอจึงกระซิบกับเย่เฉิน คุณเย่ ฉันรับเงินนี้ไม่ได้ เย่เฉินพยักหน้า เดิมทีเงินนี้ไม่ได้มอบให้คุณทั้งหมดอยู่แล้ว ตะวันนารู้สึกเขินอายนิดหน่อย และดูเหมือนเธอจะอ่อนไหวเกินไป ในเวลานี้เย่เฉินกล่าวกับคนเหล่านี้ว่า จากเงินที่คุณตกลงจะจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกจ่ายให้กับตะวันนาโดยตรง และสำหรับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ผมต้องการให้คุณร่วมจัดตั้งกองทุน กองทุนเหรอ ทุกคนต่างประหลาดใจหนึ่งในนั้นถามเย่เฉินว่า ท่านหมายความว่าเราควรใช้เงินที่เหลือเพื่อตั้งกองทุนการกุศลงั้นเหรอครับ เปล่า เย่เฉินโบกมือ การปล่อยให้พวกคุณบริจาคนั้นถือเป็นการดูหมิ่นการทำบุญเลยทีเดียว หลังจากนั้นเขาก็ถอนหายใจและพูดด้วยอารมณ์ว่า ในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้ ผมไม่ค่อยแสดงตัวให้เห็นมากนัก ไม่เช่นนั้นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผม ในการจัดการกับคนอย่างพวกคุณก็คือกรีดคุณทั้งตัว แล้วร่างกายที่เป็นแผลและเปลือยเปล่า จะถูกขังในกรงเหล็กแล้ว เชื่อมกรงเหล็กเข้าด้วยกัน จากนั้นก็โยนลงในแม่น้ำแยงซี ปล่อยให้ปลากินเนื้อ และกัดแทะหนังของคุณจนเหลือแค่กระดูก เย่เฉินพูดอย่างไม่ใส่ใจแต่ทำให้คนชนชั้นสูงเหล่านี้ ซึ่งมือของพวกเขาเปื้อนเลือดของหญิงสาวผู้บริสุทธิ์หวาดกลัว พวกเขาไม่สงสัยเลยว่าคำพูดของเย่เฉินต้องเป็นความจริง พวกเขายังเชื่อด้วยว่าเย่เฉินต้องทำอะไรที่คล้ายๆกันมาแล้ว แมตต์ฟิงเคิลสไตน์ถามด้วยความกังวลว่า คุณเย่กองทุนที่คุณพูดถึงมีลักษณะอย่างไร เย่เฉินหัวเราะเยาะและพูดว่า ผมต้องการให้คุณจดทะเบียนองค์กรกองทุนในสถานที่ที่ไร้กฎหมาย เงินทั้งหมดขององค์กรกองทุนนี้จะนำไปใช้ซื้อบิตคอยน์และบิตคอยน์เหล่านี้จะถูกใช้เพื่อมอบรางวัลให้กับคนทั้งโลกผ่านเครือข่ายใต้ดิน ใครก็ตามที่เปิดโปงอาชญากรที่ฆ่าชีวิต ผู้หญิงเด็กเยาวชนเช่นเดียวกับคุณ แต่ยังคงหลบหนีอยู่ จะได้รับผลตอบแทน และใครก็ตามที่ฆ่า พวกเขาจะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อถึงจุดนี้ดวงตาของเย่เฉินเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า และเขากล่าวอย่างเย็นชา ให้ผมยกตัวอย่างให้คุณฟัง ถ้ายังมีคนในสหรัฐอเมริกาที่ทำสิ่งเดียวกันกับคุณ ถ้ามีใครเปิดโปงมัน และมีหลักฐานที่หนักแน่นเขาสามารถรับรางวัล ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ หากใครก็ตามสามารถฆ่าคนบ้าที่ไร้กฎหมายเหล่านั้นได้ เขาจะได้รับรางวัล ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคนที่ถูกฆ่า หากมีคนเช่นนี้มากเกินไป และไม่มีเงินเหลืออยู่ในบัญชี กองทุนนี้คุณจะต้องลงทุนเพิ่มอีก หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แมตต์ฟิงเคิลสไตน์ตกใจมาก และพูดออกไปว่า คุณเย่ นี่ นี่เป็นการฆาตกรรมโดยจ้างวาน หาก เอฟ บี ไอ หรือประเทศอื่นสืบสวนเรื่องนี้ เราคงเดือดร้อนหนักแน่นะครับ สตีฟขมวดคิ้วและตบหน้าเขาอย่างแรง พร้อมด่าว่า ไอ้ลูกหมาตอนที่แกแม่งจ้างคนมาฆ่าตะวันนา ทำไมแกไม่คิดถึงมันล่ะ แต่พอแกจะทำดีสักหน่อยแกกลับกลัวปัญหามากมายที่เกิดขึ้นงั้นหรือ แมตต์ฟิงเคิลสไตน์ไม่คิดว่าสตีฟจะโจมตีเขาโดยตรง ใบหน้าของเขาร้อนเผาด้วยความเจ็บปวด และเขาก็หวาดกลัวมาก จากนั้นเขาจึงตระหนักได้ว่าเขาไม่มีทางออกอีกต่อไป หากไม่ได้รับการคุ้มครองจากสตีฟ เขาอาจไม่มีชีวิตรอดในวันพรุ่งนี้ และผู้คนที่อยู่ในบริเวณนี้อาจหาคนมาฆ่าเขาก็ได้ ทำไมฉันต้องกลัวที่จะไปขัดใจคนอื่นด้วยล่ะ ตราบใดที่ฉันไม่ทำให้สตีฟและเย่เฉินขุ่นเคือง สิ่งอื่นก็ไม่สำคัญอีกต่อไป แม้ว่าตำรวจสหรัฐอเมริกาจะต้องการตัวฉันไปทั่วโลก แต่ด้วยการปกป้องของสตีฟอย่างน้อย ฉันก็จะไม่ตายใช่ไหม